วิธีสร้างความสุข สร้างความเจริญก้าวหน้า ต้องเริ่มด้วยการรู้จักพอกับสิ่งที่ตนมีอยู่ และเฮ็ดหน้าที่ของตนให้ดีที่สุด บ่คว้าหาทะเยอทะยานจนเกินเหตุ เช่น เป็นหัวหน้าแผนกอยากให้มีความสุข ความก้าวหน้า ก็ให้พอใจในตำแหน่งของตน แล้วตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ให้ดีที่สุด ความสุขก็จะเกิด ความเจริญก้าวหน้าก็จะมีมาเอง เป็นสามีหรือภรรยาอยากมีความสุข ก็ให้พอใจในคู่ครองของตน แล้วเฮ็ดหน้าที่ของตนให้ดีที่สุด ความสงบสุขในครอบครัวก็จะมีมาเอง บ่แม่นแล่นวนนำแต่การมีเรือนน้อยเรือนใหญ่ ยิ่งมีหลายก็ยิ่งทุกข์ หาความสงบสุขก็บ่ได้จักเทื่อ บูฮานท่านผูกเรื่องสอนใจไว้ว่า มีหมาอึดหิวโตหนึ่ง ย่างพลัดหลงทางเข้ามาในเรือนเจ้าของเรือน อีดูสงสาร หาน้ำหาข้าวให้กิน พอได้กินข้าวน้ำได้เจ็ดมื้อ มื้อที่แปดจะขึ้นกินโต๊ะร่วมกับเจ้าของเรือน จึงถูกไล่หนีออกจากเรือน เพราะมันเป็นโรคบ่รู้จักพอ โรคชนิดนี้เกิดขึ้นได้ทั้งในคนและสัตว์ ทั้งในหญิงและชาย ทั้งในคนทุกข์และคนมั่ง ทั้งในคนมีความรู้และคนบ่มีความรู้ วิธีฝึกให้มีความสันโดษ ความรู้จักพอ หนึ่ง ให้หมั่นพิจารณาถึงความเฒ่า ความเจ็บ ความตายอยู่ตลอดเวลา ว่าเราจะหลีกเลี่ยงจากสิ่งเหล่านี้ไปบ่ได้ ถึงดิ้นรนหาเงินคำหลายปานใด ก็นำติดตัวไปบ่ได้ เมื่อพิจารณาอยู่เรื่อยๆ ความโลภก็ลดลง แล้วความสันโดษ ความรู้จักพอดีก็จะเกิดขึ้น สอง ให้รู้จักประมาณในการบริโภคอาหาร กินเพื่ออยู่ บ่แม่นอยู่เพื่อกิน เป็นการฝึกสันโดษขั้นพื้นฐานที่เราต้องปฏิบัติอยู่ทุกมื้อ สาม ให้หมั่นให้ทานอยู่เสมอเสมอ เป็นการฆ่าความขี้ถี่เหนียวแน่น ความโลภไปในตัว ไปเพื่อละเทื่อละน้อย เทื่อละน้อย เมื่อเฮ็ดเรื่อยๆเข้าแล้ว ความสันโดษ ความพอดี ความเสียสละก็จะเกิดขึ้น สี่ ให้หมั่นรักษาศีล โดยเฉพาะศีลแปด ผู้ที่รักษาศีลแปด จะช่วยให้เกิดความสันโดษ ในหลายๆเรื่อง เช่น ศีลข้อสามเฮ็ดให้สันโดษในกามคุณ ศีลข้อหกเฮ็ดให้สันโดษในเรื่องอาหาร ศีลข้อเจ็ดเฮ็ดให้สันโดษในเรื่องเครื่องนุ่งห่ม การแต่งเนื้อแต่งตัว และศีลข้อแปดเฮ็ดให้สันโดษในเรื่องที่อยู่อาศัย บ่อนหลับบ่อนนอน ห้า ให้หมั่นเฮ็ดสมาธิ ปฏิบัติธรรม ไหว้พระสวดมนต์เป็นประจำ เมื่อเฮ็ดสมาธิอย่างสม่ำเสมอ จิตใจก็จะสงบนิ่มนวลขึ้น ความอยากเด่นอยากดังหรืออยากได้ในทางที่บ่ชอบ ก็จะค่อยๆจางหายไป ฝึกตัวเองให้มีความสันโดษ ความพอใจ ความอยู่สบายขั้นสูงสุด สังคมเฮาตั้งแต่โบราณมามีวิธีฝึกความสันโดษได้ผลดี อย่างเยี่ยมนั่นก็คือการบวช แม้นจะเป็นการบวชในระยะสั้นเพียงพรรษาเดียวก็ตาม ผู้บวชจะมีโอกาสได้สัมผัสกับความสุขใจ ที่เกิดจากการรู้จักพอ เกิดจากความสงบภายใน ซึ่งชีวิตประจำวันจะหาโอกาสเฮ็ดได้ยาก ผู้บวชเป็นพระภิกขุจะได้สัมผัสกับความสุข ในขณะที่มีเครื่องนุ่งห่มครองกายเพียงผ้าสามผืน มีบาตรหนึ่งหน่วยสำหรับไปบิณฑบาตเลี้ยงชีพ จะได้สัมผัสกับความสุขจากการบ่มีห่วง บ่มีการสะสม บ่ถูกผูกมัดติดกับวัตถุ มีอิสระ สบายเบา คือนกน้อยในอากาศ เฮ็ดให้เข้าใจถึงประโยชน์อันยิ่งใหญ่ของการ เสียสละ มีสันโดษ มีความพอใจ ซึ่งแตกต่างจากความสุขแบบหยาบๆหลอกๆ ในขณะที่เป็นฆราวาส เป็นญาติโยมที่เป็นความสุขปนทุกข์ ต้องได้เสาะแสวงหาเป็น ห่วงและหวงแหนอยู่ตลอดเวลา เมื่อมีการสละ มีการสันโดษ มีความพอใจ มีสันโดษที่เฮ็ดให้ใจเบาสบาย มีความสุขแล้ว จะได้อานิสงส์ เฮ็ดให้ตัดความกังวลต่างๆลงได้ เฮ็ดให้ออกห่างจากอกุศลกรรม เฮ็ดให้สบาย มีความสบายกายสบายใจ เฮ็ดให้พ้นจากความผิด พบแต่ สิ่งถูกต้อง เฮ็ดให้ศีลธรรมเกิดในใจได้ง่าย เฮ็ดให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง เฮ็ดให้มีกำลังใจสูง เฮ็ดให้นำความเจริญก้าวหน้ามาสู่ตน เฮ็ดให้มีโอกาสสร้างแต่ความดียิ่งๆขึ้นไป ได้ชื่อว่านำพุทธศาสนาให้รุ่งเรืองต่อไป ขอให้ทุกคนทุกท่านที่ฟังธรรมะ ความพอใจ ความสันโดษ ความอยู่ง่ายกินง่าย ในครั้งนี้จงให้มีแต่ความสุขความเจริญ มีความสุขกายสบายใจ คิดสิ่งใดประกอบสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบโดยธรรม ขอให้ความปรารถนาความคิดของท่านจงสำเร็จทุกประการโดยเทอญ.